87 รอ
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเหลือใบแดงอยู่ประมาณ 20 กว่านี่แหละ
ดำ ดำ
ก็ต่อจากในคลิปเลยนะครับ ก็คืออารมณ์ที่ไปเกณฑ์ทหารวันนั้นน่ะ ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า ผม ได้ไปดำนะท่านผู้ชม ก็คือรอดนะครับ ก็คือปีหน้าก็คือไม่ได้จับแล้วก็คือเสร็จไปเลยคือเดี๋ยวจะมาเล่า อารมณ์ความรู้สึกของวันนั้นให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คือไปตอนแรกๆก็เช้าเลยฮะเขานัดผม 6:30อ่ะ นัดไปก็ ก็คนมาเช้าก็มีฮะ ส่วนคนมาสายก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชม คือกว่าจะได้เข้า การตรวจร่างกายก็ประมาณ 5 โมงเช้าฮะพวกผมอะ ได้เข้าตรวจร่างกายน่าจะประมาณนั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ดูเวลาเหมือนกัน อันที่จริงก็คือผมลืมนะ